วันนี้นะครับหลายๆคนกำลังมองหาว่าเอ๊ะเราจะใช้เครื่องมืออะไรในการแก้ไขไฟล์ PDF ได้บ้างนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้เป็นเทคนิคที่ว้าวมากครับ เพราะว่าตัว Firefox Web Browser นั้นเปิด service ใหม่นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถแก้ไขไฟล์ PDF ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องลงอะไรเพิ่ม ก่อนที่เราจะรับชมนะครับ อาจารย์ฝากกดไลค์ Subscribe และก็แชร์ความรู้ดีๆนี้ให้กับท่านอื่นด้วย ขอบพระคุณมากเลยครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยมีตัว Firefox Web Browser นะครับ ให้เราเข้าที่ Google Search นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า Firefox แบบนี้ครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ เราก็จะพบกับลิงก์แรกนะครับ ที่เขาจะให้เราไปดาวน์โหลดตัว Firefox สำหรับ Desktop มาก่อนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหลักการที่ใช้งานบน Windows นะครับ ซึ่งผมคิดว่าบนแพลตฟอร์มอื่น อย่างเช่นบน Mac ก็จะหลักการเดียวกันนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราคลิกที่ลิงก์แล้วนะครับ เขาก็จะมายังหน้าดาวน์โหลดนะ ให้เราคลิกที่ปุ่มดาวน์โหลด Firefox รอครู่หนึ่งนะครับ ตัว ระบบก็จะทำการดาวน์โหลดให้เราเองอัตโนมัติเห็นไหมครับ ตรงนี้โหลดมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ขึ้นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์คลิกเข้าไปเปิดให้ดูนะ ตรงนี้ครับอาจารย์เคยดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็เป็นตัว Firefox Installer นะครับ ตรงนี้มาจากเว็บไซต์ที่ถูกต้องนะครับ ท่านก็สามารถดับเบิลคลิกเพื่อทำการติดตั้งได้เลยนะครับ กด yes แล้วก็ทำการติดตั้งตามขั้นตอนของตัว Firefox Setup นะครับ ซึ่งก็จะไม่มีอะไรที่ยุ่งยากนะครับ แต่อาจารย์ขอข้ามขั้นตอนนี้นะ เนื่องจากว่าอาจารย์ได้ทำการติดตั้งแล้วครับ แล้วก็จะทำให้วิดีโอของเรานั้นไม่ยาวจนเกินไปครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการติดตั้งนะครับ ปล่อยไปจนครบ 100% นะ อาจารย์ขอยกเลิกนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเรา ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะไป เปิดตัว Firefox นะครับ ของอาจารย์ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ดับเบิลคลิก ไอคอนนี้ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอแรกนะครับ ที่ จะเข้าสู่โปรแกรม Firefox นะครับ คราวนี้สิ่งที่เราจะต้องเช็คก่อนว่าเวอร์ชั่นไหนที่เราจะสามารถใช้ตัว Firefox ได้บ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มาคลิกที่จุด 3 จุดตรงนี้นะโทษทีครับ ขีด 3 ขีดตรงนี้นะครับ ที่ด้านขวาบน มาเลือกเมนู Help นะครับ เลือกที่ About Firefox นะครับ ให้เราเช็คที่เวอร์ชันตรงนี้นะครับ เวอร์ชันตรงนี้จะต้องเป็นเวอร์ชันตั้งแต่ 123.0.1 ขึ้นไปนะครับ ถึงจะสามารถใช้ฟีเจอร์นี้ได้นะครับ แต่ของเราเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยครับ เวอร์ชัน124.0.1 นะครับ ซึ่งใหม่กว่า 1 เวอร์ชันนะ โอเคครับ เราใช้ได้แน่นอนนะครับ แล้วเราเมื่อ Firefox Web Browser พร้อมแล้วนะครับ แล้วเราจะเอาไฟล์ PDF ของเรานั้นมาแก้ไขได้อย่างไรนะครับ ง่ายมากเลยนะครับ เราก็เปิดตัว Windows Explorer นะครับ ไปค้นหาไฟล์ PDF ของเรา นะครับ ที่เราต้องการแก้ไข นะครับลองค้นสักนิดหนึ่งนะครับ ลองดูนะ เดี๋ยวอาจารย์จะเอาไฟล์ที่เคยใช้งานนะครับนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ สมมติว่าเราจะเอาไฟล์นี้แล้วกันนะครับนะ ลองเราก็ คลิกไฟล์นี้ค้างไว้แล้วลากเอามาวางไว้ในพื้นที่ของ Firefox นะครับ แล้วก็ปล่อยมือครับ นะครับ เราก็จะเห็นไฟล์ PDF ของเรานะครับ คราวนี้เมื่อไฟล์นี้ถูกโหลดขึ้นมานะครับ เราก็จะสามารถแก้ไขได้เลยนะครับ โดยที่ด้านขวาบนนะครับ เขาก็จะมีเครื่องมือให้เราแก้ไขนะครับ ตัวอย่างเช่น มี text ตรงนี้ตัว T นะครับ เราก็สามารถที่จะคลิกแล้วก็ เลือกขนาดนะครับ ความใหญ่เล็กแล้วก็มาคลิกพื้นที่เราต้องการพิมพ์นะครับ เราก็พิมพ์เลยนะครับลองภาษาไทยไปเลยนะครับ แบบนี้ นะครับ เราคลิกเสร็จแล้วก็สามารถที่จะเคลื่อนย้ายตัวอักษรได้ นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าสะดวกดีนะครับ นะครับ ถ้าเราต้องการพิมพ์ในจุดไหนนะครับ ต้องการฟอนต์ที่เล็กลงนะครับ เราก็สไลด์ให้เล็กลงนะครับเดี๋ยวลองภาษาอังกฤษบ้าง แบบนี้นะครับ ปรับฟอนต์ใหญ่เล็กได้เลยนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้ เมนู Toolbar ตรงนี้อาจจะดูน้อยไปหน่อยนะครับ ก็จะมีปุ่ม Draw นะครับ ใช้ในการวาด นะครับ วาดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาพื้นที่สีขาวจะได้เห็นง่ายๆนะครับ อย่างเช่น เราจะลองวาดดูแบบนี้นะครับ อยากวาดหรือบางคนอาจจะเซ็น นะครับ เซ็นเป็นลายเซ็นอะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับนะ เส้นหนา บางก็สามารถปรับได้ตรงนี้นะครับ โอเค คราวนี้ปุ่มนี้คืออะไรนะครับ ปุ่มนี้ก็คือปุ่มในการ เพิ่มรูปเข้าไปนะครับ คลิกแล้วก็ add image นะครับ สมมุติว่าเราลองไปหา image มานะครับ ตัวอย่างเช่นนะ เอารูปนี้ครับ open รูปก็สามารถที่จะ เข้ามาเพิ่มได้นะครับ ลองย่อหดขยายดูซิ นะครับ แบบนี้ก็สามารถทำได้นะครับ หากเราต้องการปริ้นก็กดที่รูปปรินเตอร์ตรงนี้ นะครับ เราก็สามารถ print output ของชิ้นงานในแต่ละหน้าออกไปได้เลยครับ ก็ถือว่าสะดวกมากๆเลยนะครับนะโอเค ตรงนี้ก็คืออะไร ตรงนี้ก็คือปุ่ม Save ครับ ก็คือเราต้องการที่จะ เซฟ จากการแก้ไขไฟล์นี้นะครับ เขาจะไม่เขียนทับในไฟล์เดิมนะ แต่เขาจะเซฟออกไปเป็นไฟล์ใหม่ให้กับเรานะครับตัวอย่างเช่นนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ แบบนี้เขาก็จะให้ตั้งชื่อเห็นไหมครับ เราใส่เป็น xx แบบนี้นะ ก็เซฟได้เลยนะครับ จะเป็นการ save as ออกไปเป็นไฟล์อื่นนะครับทำให้ต้นฉบับของเรานั้นไม่เสียหายนะครับ คราวนี้หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าพยายามหาเครื่องมือลบ นะครับ ลบ ข้อความเดิมได้ไหมนะครับ จารย์ก็หาอยู่พักหนึ่งครับ ก็ไม่มีปุ่ม ยางลบนะครับ ไม่มีเลยนะครับ อันนี้น่าแปลกใจมาก จริงๆแล้วก็อยากให้เขาเพิ่มเข้าไปนะครับ เมื่อลบไม่ได้เราจะแก้ไขอย่างไรนะครับอาจารย์ก็ใช้วิธีการแบบนี้นะครับ ก็คือเราก็มาที่รูปดินสอนะครับ ตัว draw นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสี นะครับ ให้กลายเป็นสีขาว แล้วก็ทำการกดโอเคนะครับ แล้วก็เพิ่มความหนาของ หัวดินสอเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ แบบนี้มันก็จะทดแทนยางลบได้ตัวอย่างเช่นนะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้ก็ถือว่าเป็นเครื่องมือที่แก้ขัดไปก่อนเนาะ แบบนี้ก็สามารถทำได้ เรียบร้อยแล้วครับ เราสามารถลบ ข้อความนะครับที่เป็น text ที่อยู่ใน PDF ก่อนหน้านี้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่าแก้ขัดไปนะครับ ส่วนเครื่องมือลูกศรชี้มา 2 อันตรงนี้นะครับ มีอะไรบ้าง นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของ go to first page last page นะครับ แล้วก็หมุนชิ้นงานนะครับ หมุนไฟล์นี้ในรูปแบบของตามเข็มนาฬิกา หรือว่าทวนเข็มนาฬิกานะครับ อันนี้เป็นการเลือก text นะครับ เลือกกรอบนั่นเองนะครับ text select นะ ประมาณนี้นะครับ มีอะไรอื่นอีกครับ ก็คือเป็นการ hand to ก็คือเป็นการเคลื่อนวัตถุนะครับ Page scrolling นะครับ ก็เป็นการ scrolling page ต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะแสดงให้เราเห็นออกมานะครับ การ odd แบบนี้ครับ คือแก้ไขแบบหน้าคู่หน้าคี่อะไรแบบนี้นะ แสดงแบบไหนเราสามารถเลือกได้นะครับ หรือจะเอา แบบไหนได้เลยนะครับ แล้วแต่มุมมองของเราชอบนะครับ นะเราปรับได้เลยนะครับ คราวนี้คืออะไร ตรงนี้มีอะไรครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรครับ เป็นการให้ดูเหมือนสารบัญเนาะ ที่เราจะสามารถเปลี่ยน แล้วก็เห็นชิ้นงานของเรา เห็นเอกสารเราแบบ ดูได้ง่ายขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการกระโดดไปยังหน้าที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่นจะไปหน้าที่ 20 เราก็กดแบบนี้ได้เลยนะครับ เขาก็จะกระโดดไปที่หน้าที่ 20 ตามที่เราต้องการนะครับ ตรงนี้คืออะไรครับ ตรงกลางก็คือการ zoom in zoom out ของเอกสารนะครับ ปรับขนาดตามที่เรา สะดวกนะครับ แล้วก็มองเห็นชัดเจนนะครับ อันนี้ก็คือเครื่องมือทั้งหมดนะครับที่มีอยู่ในตัว Firefox ครับ แล้วก็ที่ด้านล่างสุดนะครับ ก็มีตัว Document Property ครับ เข้าไปดูนิดหนึ่งครับว่าคืออะไรนะครับ เขาก็จะบอกว่าไฟล์ PDF ของเราชื่ออะไรนะครับ มีขนาดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ อาจจะเคยถูกสร้างจากตัว PowerPoint นะครับนะแล้วก็บอกวันเวลาที่สร้างว่าถูกสร้างเมื่อวันที่เท่าไหร่นะครับ ขนาดไซส์เป็นอย่างไรนะครับ ก็ถือว่าเป็น Firefox เนี่ยได้ทำการเพิ่มเครื่องมือในการแก้ไข PDF แบบง่ายๆนะครับ แบบฉุกเฉินเนี่ยเราก็สามารถแก้ไขได้เลยนะครับ ซึ่งถือว่าอำนวยความสะดวกให้กับ User มากพอสมควรนะครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็จะมีเทคนิคดีๆ ประมาณนี้ครับ หากท่านใดมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับ อยากที่จะคอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมก็สามารถที่จะพิมพ์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่ในวิดีโอคลิปถัดไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ